สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น Converse Mix นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ วัสดุนะครับจะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังสีครีมเลยนะครับ ก็หนังก็ขายได้เรื่อยๆนะนานๆมาทีนึงนะครับ มันจะรักษาง่ายนิดนึงเอาผ้าเช็ดก็ออกแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีสีครีมตอนนี้มีสีครีมกับสีเขียวนะครับ ที่เป็นหนังนะ ก็โลโก้หนังเหมือนเดิมเหมือนพวก 70 นะครับ ปั๊มโลโก้สีดำขาวนะครับ ตัว Mix นะครับมันจะนิ่มนะครับ เพราะว่านวมมันจะเยอะมากนะครับ นวมหนาเลยนะครับ ไม่ย้วยนะครับ ทรงจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ก็สวยตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ไม่ต้องยับไม่ต้องอะไรเลยนะครับใส่สบายเบานิ่มนะครับ พื้นนิ่มด้วยนะครับ มีหลายสีนะ แล้วก็ขายดีสุดก็เป็นรุ่นโทษทีฮะอันนี้เป็นผ้านะครับ ตัวนี้ผลิตแล้วเดียวนะ โปรโมชั่นที่ Shopee นะครับเหมือนเดิม 30% นะครับ มี 2 ร้านนะ ร้านกร Converse กับร้านกรรังสิตนะครับ ก็ผมฝากร้านกรรังสิตด้วยนะครับ ร้านเดียวกันนะครับ 30% ทุกรุ่น ร้านกรนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ